สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพามาเรียนหน่วยที่ 3 การประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ ความรู้เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ ความรู้เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ สินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เลือกซื้อและเลือกใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากจะพิจารณาถึงประโยชน์ใช้สอย คุณภาพและราคาแล้ว บรรจุภัณฑ์ห่อหุ้มที่สวยงาม หรือแปลกใหม่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนในการตัดสินใจเลือกซื้อและเลือกใช้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาดูความหมายของบรรจุภัณฑ์กันนะคะ วัตถุหรือวัสดุที่ใช้ใส่ห่อหุ้มสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อย่างปกปิดมิดชิด โดยที่วัตถุหรือวัสดุนั้นต้องปกปิดคุ้มครองสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายในให้มีความปลอดภัย สะดวกต่อการใช้งาน การขนส่ง การเคลื่อนย้าย และช่วยส่งเสริมการจำหน่ายสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใน ซึ่งเรียกว่าบรรจุภัณฑ์ Packaging ความเป็นมาของบรรจุภัณฑ์จากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ ในอดีตเราใช้ใบไม้ เปลือกไม้ เปลือกหอย กระบอกไม้ไผ่ กระเพาะสัตว์ หนังสัตว์ มาห่อหุ้มสัตว์ที่ล่ามาได้ เพื่อป้องกันแมลง แสงแดด และฝน ในยุคต่อมาเราใช้ใบไม้ เช่น ใบตอง มาห่อหุ้มขนมหรืออาหาร นำเปลือกไม้มาสานขึ้นรูป ทำกระจาด ชะลอม ตะกร้า ในยุคปัจจุบันนะคะ เราใช้กระดาษแข็ง แผ่นโลหะ ใยสังเคราะห์แก้ว พลาสติก ไม้ มาห่อหุ้มอาหารและสิ่งของต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อมาเราก็ใช้กระดาษหรือใช้ผ้ามาห่อหุ้มอาหารหรือสิ่งของต่างๆค่ะ ตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ที่นักเรียนเคยเห็นในห้างสรรพสินค้าในตลาดนะคะ ก็จะมีใบตองห่อขนมนะคะ ก็ปกปิดขนม ถุงผ้า ชะลอม ตะกร้าใส่ของ บรรจุภัณฑ์กระดาษ บรรจุภัณฑ์โลหะ หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์มีหน้าที่หลากหลายดังนี้ 1. ปกป้องคุ้มครองสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ โดยบรรจุภัณฑ์ต้องได้รับการออกแบบให้สามารถปกปิด คุ้มครองสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ภายในให้ปลอดภัย ไม่เสียหายเนื่องจากการขนส่ง แมลงหรือสัตว์กัดแทะ แตกหักและเสื่อมสภาพ 2. อำนวยความสะดวกต่อการขนส่ง การเคลื่อนย้าย และการเก็บรักษา โดยบรรจุภัณฑ์ต้องมีความมั่นคงแข็งแรง สามารถวางซ้อนทับกันได้หลายชั้น มีรูปร่างที่สะดวกต่อการเรียงซ้อนกันในชั้นวางของ สะดวกต่อการจับ ถือ พกพา และขนส่ง 3. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ควรแสดงให้เห็นตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ หรือบ่งบอกว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายในคืออะไร ใครเป็นผู้ผลิต มีวิธีการใช้และการเก็บรักษาอย่างไร ผลิตและหมดอายุเมื่อใด โดยเฉพาะสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและยา 4. ส่งเสริมการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ต้องมีรูปแบบ สีสัน สวยงาม สะดุดตา ดึงดูดใจผู้ซื้อ แตกต่างจากสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งทางการตลาด เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ และช่วยลดความผิดพลาดในการหยิบฉวยสินค้าที่ไม่ต้องการได้ 5. เพิ่มมูลค่าของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ เมื่อบรรจุภัณฑ์มีความสวยงาม ดึงดูดใจผู้ซื้อจะสร้างความนิยมในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้ขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ได้ในราคาที่สูงขึ้น 6. รณรงค์ในเรื่องต่างๆ บรรจุภัณฑ์จะต้องมีสัญลักษณ์ภาพ ฉลาก หรือข้อความโน้มน้าวใจให้ผู้ซื้อต้องการมีส่วนร่วมในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่น สัญลักษณ์รีไซเคิล ฉลากเขียว ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ข้อความกินของไทยใช้ของไทย หรือข้อความเชิญชวนให้รักษาสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างดังภาพนะคะ ก็จะมีฉลากไฟเบอร์ 5 ข้อความ เชิญชวนให้รักษาสิ่งแวดล้อม ฉลากเขียว แล้วก็สัญลักษณ์รีไซเคิลค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่อง ความหมายของบรรจุภัณฑ์ ความเป็นมาของบรรจุภัณฑ์ แล้วก็หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียน ตอบคำถามในใบงานที่ 3.1 นะคะ แล้วก็ ให้นักเรียน เขียนแผนภาพความคิด ของบรรจุภัณฑ์จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ลงในกระดาษ A4 แล้วนำส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ